ให้เกิดอะไรขึ้นกับเขา
เราต้องไปดูที่ถ้ำไหม
ถ้ามันเรามารอนะถ้าถ้าไม่มีมามาเนี่ยหรือว่าเงียบไปอ่ะเราจะไปดูที่ถ้ำ
อะไรวะเล็ก
มีปืนวะ
เสียงปืนเหรอ
เออ
เฮ้ยพี่เสียงปืนเหรอพี่
ตรงไหนนู้นน่ะ
นายพรานเหรอ
ไม่รู้
แต่เสียงไกลอยู่นะฟังเสียงอยู่ไกลอยู่
ไกลมาก
เฮ้ยพวกเขาดูสะอาดมากเลย คือแบบรักษาความสะอาดตั้งใจ คือไม่ปล่อย
ภูเขาเหรอ
ไม่รู้ กูถามมึงไงมาดูก่อน มันเหมือนเส้นผมเลยพี่ผมเจออยู่บนหินนะเจ๊วะ
ไหน
นี่ไงอยู่บนหินเป็นกองเลยนะ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านกันเลยนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยทุกคนนะ วันนี้ผมก็พาเล็กเข้ามาหาคนป่าเพราะว่าเพิ่งจะมีเวลาว่างกันนะพร้อม
ว่างก็รีบมาทุกคนอยากมามากๆ
ๆกัน ใช่ ซึ่งอ่าตรงนะกว่าจะหาเวลาว่างพร้อมกันได้เพราะว่าคุณเล็กก็ต้อง
คือถ้าเรามาสองคนอะรายได้ทางบ้านก็จะไม่ได้จะไม่มีเพราะว่าเราต้องเป็นเรียกว่าแกนนำหรือว่าเป็นคนแบบ
ช่วยงาน ใช่ทุกคน
คอยทำงานให้ที่บ้านด้วยไม่งั้นอะพ่อแม่เราจะเหนื่อยแล้วก็ไม่มีคน support เขา
ใช่มาช่วงนี้แกก็พ่อแม่ก็เริ่มจะอายุเยอะนะ ก็คงจะพักผ่อนให้มากกว่าเดิม แล้วก็เราก็ต้องทำแทนงานที่แกเคยทำอ่ะ
ใช่
สมุนไพรต่างๆกันตัดกันขนกันตากแห้งก็จะต้องเป็นเราแทนตอนนี้นะทุกคนนะ
ก็ผมก็เป็นคนแบบโอเคแต่ผมเป็นคนทำเองงานในไร่ผมจะ เขาเรียกว่าอะไรเชี่ยวชาญมากกว่าใหญ่
ใช่ครับผม
ใหญ่ก็ให้เข้ามาดูแลพวก เด็กๆหรือว่าคนป่าในป่า
ใช่ ก็เหมือนแบ่งหน้าที่กันแต่ว่าแค่คนละอย่างกันแค่นั้นเองทุกคนนะ โอเค วันนี้เราจะสองคนเราจะไปเยี่ยมหาบารูหรือครอบครัวคนป่า คือผมอะตั้งใจอยากเจอเขาให้ครบครอบครัวสักครั้งหนึ่งแต่มันไม่โอกาสน้อยมาก
ไม่มีโอกาส
เพราะว่า อ่าทางถ้ำของอยู่ดูแลสิ่งของเขาด้วยทุกคนนะ ก็
คือนะเรา
เจอเต็มที่แค่สองหรือสามคน
เราไม่อยากขึ้นไปที่ถ้ำเพราะว่าเออมันมีอีกชนเผ่าเข้ามาอยู่ด้วยกัน ถ้าเราขึ้นไปอ่ะมันจะเป็นปัญหาหรือเป็นเรื่องเพราะว่าเราไม่รู้จักชนเผ่านั้นอาจจะมีปัญหาได้
อืม ไม่เคยเจอกัน ใช่ แล้วก็อีกอย่างอะบาลูก็เหมือนจะไม่ค่อยไว้ใจหรือเปล่า ก็เลยไม่กล้ามากันทั้งครอบครัวไม่งั้นเดี๋ยวของคงคงหายเงี้ยเขาต้องเฝ้าของเก็บเขาทุกคนนะ โอเค แล้วก็ผมมาวันก่อน มารู้ไว้ผมนี่วะเล็กจ้ะ
อะไรอืม
เป็น ไม่รู้เป็นอัญมณีอะไรหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ มารู้ให้ผมมาทุกคนแกบอกให้ผมเอาไปแกบอกมีค่า
สวยมากเลย
ผมก็ไม่พยายามปฏิเสธแล้วไม่เอาแล้วทุกคนนะว่าผมไม่เอาผมไม่ต้องการแกว่าเอาไปเถอะอยากให้พอเราช่วยเขาไว้เยอะอะไรเงี้ย ไปไม่เสียเวลาใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เราสองคนทีฝากติดตามเพจ Facebook YouTube พี่แฟด วี สอง เราทีทุกคนนะ ถ้าพร้อมแล้วเดินทางไปหาบารูกันดีกว่า
ไป โอเคเฮ้ย
เหมือนเจอกองไฟติดใช่ปะ
ถึงไหน
มันควันไฟติดแต่กูยังไม่เจอใครนะ
ทุกคนมีกองไฟติดแต่ตัวไปไหนอยู่ที่ห้วยหรือเปล่าตกปลาหรือเปล่า
ไม่แน่ เพราะว่าทุกครั้งที่มาเขาจะก่อไฟไง
ใช่ไง
โอเคไปไปทุกคนถือว่าคิดว่าเขาน่าจะอยู่นะทุกคนนะ ที่เราพยายามเดินเข้าไป
ผมมานานๆทีถ้าเขาไม่อยู่เนี่ยผมเฟลมากเลยนะเพราะว่านานๆได้เจอเขาที
อืม
อืมตุนทำรูเยอะมากเนี่ยมาดูสามารถหาตุนเนี่ย
นี่แหละ
เป็นแบบ
หาตุ่นกินเพราะเป็นสัตว์เป็นสัตว์ที่ทำเป็นอาหารได้
อาหารได้ แล้วไขมันตุนเนี่ยไขมันเยอะมากนะฮะ
ตอนนี้เราก็เดินมาถึง บ้าน มารู เรียบร้อยครับทุกคน
ไฟเพิ่งก่อไม่นานยังมีควันติดอยู่เลย
เออไปไปดูไป
เดี๋ยวอะไรอยู่อ่ะ แดดร้อนจ้าเลย
บาลู อยู่ไหมบาลู
ว่าอยู่ เพราะว่าไฟเพิ่งก่อไม่นาน
บาลู
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่บ้านเรา
บาลู อยู่ไปไหนอุ้ยยายเหมือนมาเกาะมากวาดบ้าน ทุกคนสะอาดมาก เหมือน มากวาดบ้านแล้วก็ไปไหนสักที่หรือเปล่าไปล่าสัตว์เหรอ
อ่า ก็คือน่านอนอ่ะเอาง่าย
ไปล่าสัตว์เหรอโอ้ผักขึ้น
ไม่รู้ว่าจะไปล่าสัตว์หรือเปล่าแต่ว่าไฟเพิ่ง
โอ้ทุกคนผมไม่ได้มานานเลยผัก มาช่วยปลูกอย่างเดียวทุกคนแต่ก็ไม่ได้มาอีกเลย
ดูดูต้นถั่วต้นถั่วที่กูบอกมึงอ่ะที่ที่เราปลูกให้บาลูดูต้นถั่ว
โอ้ผักตายแล้ว อุ้ยสวยสวยสวย อันนี้ออร์แกนิกล้วนๆทุกคนไม่มีสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ถั่วมาก
โอ้ยถั่ว
ถั่วโตไวจริง
ถั่วขึ้นแล้ว
บาลูไปไหนวะไปล่าสัตว์แน่เลย้
โอ
ให้มึงมาไม่เจอ
ต้องถอยพวกถั่วหวานนี้ออกนะเนี่ยมันจะทำให้
ไม่มีบุญเลย
พวกถั่วนะโตช้าถ้ามันแย่งสารอาหารกัน อืม อืม อืม
มาไม่เจอบาลูมึงไม่มีบุญเลย
แกไปไหนวะ
ล่าสัตว์เปล่า เฮ้ยหรือว่าแกพาลาซูไปมาด้วยวะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮัลโหล
มันรู้ไปไหนอะทุกคน มาลู นั่งรอแล้วจะเผื่อแกจะมา
ต้นเลยนะรอสักพัก
ทุกคนแต่ไฟก็จุดเลยนะ
ไม่นานนะไฟติดอยู่เลยดูดิ
ไฟยังติด
มากมากเลยน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะมา
ใช่ไม่รู้ว่า ระหว่างเนี้ยที่เขาทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ตกปลาไปตกปลาอยู่ปะไปตกปลาก็อยู่นี่แล้วเขาไปไหนวะ
ดูหน้าไฟ
เขาไปของเขาอะแล้วก็
ดูแล้ว
กวาดเรียบร้อยสะอาดมากแล้วก็เหมือนจะไปก่อนก่อนจะไปก็กวาดทำความสะอาดบ้านก่อนแล้วค่อยไป
คือบ้านสะอาดแล้วอ่ะ
อืม
แล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว แต่ก็งงว่าทำไมเขาไปไหนยังไง
บาลู ลาซู
คุณพี่คนน่าหนาวมากผม
ซอดาซาบี
อยากสักครั้งอยากอยากเจอแบบผมแล้วครอบครัวผมนั่งน้ำตามากเลย อยากแท็กรูปคู่ครอบครัวเขาอะ
ใช่ไปเก็บเป็นที่ระลึกกันนะ
ดูต้นไม้ เออ
ทุกคนเดี๋ยวจะรอ บาลูกลับมานะเพราะว่า เรามาแล้วเราไม่อยากเสียเที่ยว
คือตั้งใจพาเล็กมาหาบาลูนะทุกคนนะ ตั้งใจพามาเจอมากเลย
แต่ อีกมุมนึงก็คิดว่าเขาไม่สบายหรือว่าเขาเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
อืมนั่นดิ
ระหว่างทางเดินมา
ไม่น่าเป็นไรมากเพราะว่าตอนตอนกูมาหาแกแกยังดูแบบอารมณ์ดีเพราะอาการแกเริ่มดีขึ้นแล้วไงบาลูเริ่มหายจากการที่เจ็บข้อเท้าเงี้ยเริ่มดีขึ้นละ
อืม อืม
นั่งรอแป๊บนึงนะถ้ายังไงก็ค่อยว่าอีกทีนึง
อืม
อัปเดต
โอ้นี่หม้อมาทิ้งไว้เขาแล้ว
อืมเนี่ยเชือกเชือกแล้วก็มีขวดน้ำมาให้เขา
แก้วแปรงฟันเข้าแปรงฟันตลอดปะวะ
ที่ถามทุกครั้งบอกเขาแปรงทุกครั้งอะ
อ่ะพี่ดิเดี๋ยวจะ
ถามว่าแปรงฟันยังแปรงฟันยังเขาบอกแปรงแล้วแปรงแล้ว คนดูน่านอนไหม โอ้อากาศดีมาก อากาศเย็นได้ยินเสียงน้ำไหลทุกคนแล้วก็เสียงลมพัดชิล
ถ้าช่วงนี้น้ำจะจะมีตลอดเพราะว่าฝนตกไง
ๆใช่
แต่ช่วงหน้าร้อนคือแบบเริ่มแห้งแต่ก็ไม่แห้งตลอดนะมันก็มีแต่มันก็ไม่ถือว่าแห้งตลอด
เนี่ยมันดูกองไฟใหม่ๆมันมาเลยน่าจะไม่นานนะควันยังติดอยู่เลย คือเห็นกองไฟติดแต่ไกลทุกคนนะ
เรื่องว่าทำความสะอาดนะ
เฮ้ยพวกเขาดูสะอาดมากเลยคือแบบรักษาความสะอาดตั้งใจ คือไม่ปล่อยมันรกร้างไม่เหมือน คนยังไงยังยังยังดีคนบางกลุ่มอีกอะเข้าใจปะ ยังดีคนในเมืองบางกลุ่มอะทุกคนนะก็เลยบอกว่าบาลูครอบครัวป่าครอบครัวนี้ค่อนข้างจะ เหมือนมีความเรียบร้อยมีความถ่อมตัวทุกคนนะ นิสัยดีบอกเลย เฮ้ยเล็ก
อืม
เส้นผมใครวะเล็ก
ไหน
นี่นี่
ผมไหน ไม่เข้าเหรอ
ไม่รู้กูถามมึงไงมาดูก่อน มันมีเส้นผมเลยพี่ผมเจออยู่บนหินนะเจ๊วะ
ไหน
นี่ไงอยู่บนหินเป็นกองเลยนะ เฮ้ยผมใครวะ
เฮ้ย
จับไปดิใช่ปะ เหมือนของบาลูปะหรือว่าซาลูเออบาลาซูปะ
ผมเอาตูนี่
แน่ใจเหรอ
เออ ทำไมตัดผมไว้อย่างเงี้ย
ปั๊มมึงอะ
นี่
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าวะเล็ก บาลู
ฮัลโหล
ลาซูอยู่ไหม
แต่ว่าเจอแค่เส้นผมไม่เจอพวกอะไรพวกคราบเลือดอะไรไม่มีนะ ตัดผมหรือเปล่า
ตัดผม เหรอ
เดี๋ยวไว้เราจะต้องไม่ดีนะ
กูคิดกูเริ่มคิดมากแล้ว
ตัดผมหรือเปล่า
ทุกคนเริ่มมีอะไรผิดปกติละ เข้ามา เจอกองไฟติดอยู่ทั้งที่เขาก็ไม่เจอตัวเขาแล้วก็มาเจอเส้นผม อยู่บนหินกองนั้นก้อนนั้นทุกคนจะว่า ไม่รู้ว่าเขาตัดผมหรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาหรือเปล่า เอาไงดีวะเล็ก
อืมภาวนาภาวนาอยากให้เกิดอะไรขึ้นเขา
เราต้องมาดูที่ถ้ำไหม
ถ้ามันเรามารอนะถ้าถ้าไม่มีมามาเนี่ยหรือว่าเงียบไปอ่ะเราจะไปดูที่ถ้ำ
ไม่รู้วะ
เราต้องระวังอ่ะถ้ำมันก็มีชนเผ่าอ่ะ
แต่แปลกใจที่ใครมาก่อไฟไว้ถ้าเขาไม่ใช่เขาก็เป็นแต่พวกเขาไม่เหรอ
ใช่ไง
แล้วก็ ที่สำคัญคือ เขามาแล้วเขาไม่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 อยู่แบบรอเราเขามาแล้วกลับเลยเหรอ
ไม่มันเขาจะไม่ต้องรอเราก็ได้จริงๆอ่ะถ้าเขามาคือทำอะไรเสร็จก็ออกไปล่าสัตว์เอยออกไปอาจจะมาแล้วกลับแล้วก็ได้ อาจจะรู้ว่า
เริ่มกังวลแล้วคนผมเริ่มกังวลแล้วไฟก็ก่อติดอยู่แล้วก็เจอร่องรอยการตัดผมทิ้งไว้อีก ไม่รู้ว่าใช่ผมของจริงหรือเปล่าชัวร์เปล่าเลยมึงแน่ใจเหรอว่าเป็นผมของลาซูอะ
เออดิ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นเส้นผม ใครที่คิดไม่ดีบอกเลย
เอาใจเย็นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวุ่นวาย
เดี๋ยวขอ โอเคขอนั่งรอ
มาอาจจะไม่มีอะไร
แล้วก็อาจจะดูสถานการณ์ไปก่อนทุกคนนะอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาจจะแค่
ร้ายแรงก็ได้
บาลูไปล่าสัตว์อยู่หรือว่ามา
ใช่
ก่อไฟทิ้งไว้แล้วก็ไป
คิดในแง่บวกไว้ก่อนเพราะเราคิดแง่ลบแบบมันทำให้เราแบบร้อนใจเอง
หาอะไรกินหรือเปล่า โอเคงั้นเดี๋ยวเรา นั่งรอสัก พักหนึ่ง คอยอัปเดตให้พี่ดูอีกครั้งหนึ่งนะพี่ๆนะก็รอชมมันไปก่อนนะทุกคนนะก็เราจะ ไม่ไม่ปล่อยให้มันแบบว่าบานปลายหรือว่าไม่ให้มันแบบ ทำให้ยุ่งยากกันไปนะ นั่งรอไปก่อนทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมก็เลยก็รอมาได้ระยะนึงแล้วเกือบสิบห้านาทีแล้ว ถ้าที่จับเวลาไว้นะทุกคนนะก็ยังไม่เจอวี่แววว่าบารูหรือว่าซาลูบารูบารูหรือว่า ลาซูจะกลับมานะทุกคนนะ หรือว่าครอบครัวคนป่าจะ กลับมาเลย ไม่มีเสียงไม่มีการโต้ตอบเราตะโกนเรียกนะตอนที่เราปิดกล้องไปก็ตะโกนเรียกก็ ลองเดินหาแถวลำห้วยทุกคนแถวห้วยก็ยังไม่เจอร่องรอยหรือวี่แววนะ ไม่รู้ว่าเขากลับบ้านไปหรือเปล่าที่ถ้ำอ่ะหรือว่าไปล่าสัตว์ไปหาอาหารในป่าหรือเปล่าทุกคน แล้วก็กวาดบ้านบาลูสะอาดเลยทุกคน
รอเนี่ยอยากเจอบารูมามาที ไม่ได้มาบ่อยๆด้วย
คือเราอยากเจอมากเพราะว่า ผมบอกบอกว่าถ้ามาไม่เจอแบบไม่มีบุญนะ แต่ผมมันมีบุญเยอะก็เลยได้มาเจอเขาอะ
อยากเป็นห่วงเขานะ
นี่เขาผ่าฟืนเรียบร้อยมากเลย
อืม
เขาผ่าพวกฟืนที่แบบว่าใช้ยามวิกฤตยามแบบว่าฝนตกเนี่ยเขาผ่าเรียบร้อยมากทุกคน คิดว่าไงวะ
ไม่อยากกลับเลยอยากเลย รอดูก่อนรอดูว่าเขาจะกลับมายังไงเป็นล่าสัตว์ใหญ่หรือเปล่าวะ
คนเส้นผม แต่ว่าลักษณะเส้นผมเหมือนของคนป่าจริงๆแต่ไม่รู้ว่าใช่ของคนป่าครอบครัวเขาหรือเปล่า เหนียวแข็ง เพราะว่าเขาไม่ได้สระผมบ่อย แต่ล่าสุดที่ผมเจอ ล่าสุดที่ผมเจอบารูอ่ะเขาตัดเขาสระผมอ่ะดูเรียบร้อยมากอ่ะดูแบบสะอาดสะอ้านเหมือนแบบผมสวยอะไรนะเหมือนเหมือนที่เราพูดถึงลาซาดาใช่ปะเมียเขาอ่ะ
อืม
เจอใหม่ๆโอ้โหดูแบบผมดีๆมากเขาสระนานทีทุกคน
นานๆนานๆชาติทีด้วย
แล้วเก็บไว้นะ เพื่อจะถามเขาว่าถ้าเจอเขานะสมมติถ้าเจอหรือว่าเขากลับมาตอนเนี้ย จะถามเขาเลย
ผมใคร
ว่านี่คือผมใครยังไงอธิบายให้เข้าใจด้วยทุกคน
เฮ้ยกลัวนะกังวลกลัวเขาจะเป็นอะไรไปทุกคน ไม่อยากไปตามหาไหมตอนแรกเนี่ย หรือว่ารออย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวเราออกไปแล้วเขากลับมา
ไม่เจอกันอีก
ฮัลโหล มันอยู่ไหน ฮัลโหล ฮัลโหล
ขอให้แบบ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองครอบครัวคนป่าทุกคนนะให้เขาปลอดภัยให้เขาอย่าเป็นอะไรไป
เออบาลู
ให้ อยู่แบบ
กลับมา
ยังไงอะ ร่มเย็นทุกคนนะไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเขาทุกคน ให้เขาปลอดภัยพี่ มาคลิปนี้ถึงเราไม่เจอเขาแต่ว่า เราได้มา ตั้งใจได้มาแบบยังไงอะ มาด้วยความแบบว่าไม่ได้คาดหวังอะไรสักอย่าง แล้วของที่ให้เขาให้ผมผมไม่อยากได้นะทุกคนผมพยายามปฏิเสธแล้วแต่ว่าเขาก็ แบบยัดเยียดให้ผมจริงๆอะ อยากให้ผมรับไปเขาบอกว่ามีค่ามากทุกคน
ฮัลโหล
เอามาเผาอ่ะ
อ๋อ เดี๋ยวมันปลิวมาลมพัดอะ ทางฟันด้วยมันจะไม่เยอะ
เหมือนจะว่าทุกคนผมก็กังวลทุกคนนะไม่ใช่ว่าจะนิ่งเดียวดายนะก็ในใจลึกๆก็กังวลนะกลัวเขาเป็นอะไรไปแต่ก็ภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้อนวอนทุกอย่างนะให้ปลอดภัยให้เขาดูแล
ฮัลโหล
คุ้มครองครอบครัวคนป่าทุกคน นั่งรอกันนะ รอกันนะ ฮัลโหลอยู่เปล่า เดี๋ยวเราไปไกลเกินนะ คือเล็กอยากเจอมากทุกคนตั้งใจที่อยากจะเจอแบบครอบครัวคนป่าจริงๆนะ ถ้ามีบุญมึงได้เจอแน่ ฮัลโหล เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเล็ก
มีปืนวะ
เสียงปืนเหรอ
เออ
เฮ้ยพี่เสียงปืนเหรอพี่
ตรงไหนนู้นน่ะ
นายพรานเหรอ
ไม่รู้
แต่เสียงไกลอยู่นะฟังเสียงอยู่ไกลอยู่
ไกลมากแต่มันลั่นเข้ามาในในนี่ไง
แต่ว่าในป่าลึกๆข้างในเหมือนจะเป็นทางที่ไปทางบ้านบาลูอ่ะมีการล่าสัตว์หรือเปล่า
ไม่รู้ไง
เสียงลั่นป่าพี่
แต่มึง ไม่ต้องตะโกนเรียกอะเผื่อพวกคุณใช้เสียงมากเกินไปอะ เสียงมันก้องในป่าไง ในป่ามันเสียงก้องไง
รีบวิ่งมาเลยอะ
ทุกคนเสียงปืนเมื่อกี้หนึ่งนัดแต่ไม่รู้ว่า อยู่ไกลกับเราแค่ไหนแต่คิดในใจนะลึกๆเหมือนจะไกลอยู่ฟังจากเสียงนะน่าไกลอยู่ฝั่งนู้นแต่ว่ามันแค่ลั่นเข้ามา
ไกลไกลไกลมันมาตามลมเลย
มาตามลมใช่ ขอให้ปลอดภัยนะบาลูครอบครัวคนป่าขอปลอดภัยอย่าเป็นไรไปเลย
เดี๋ยวถ้าไม่ถ้ายังไม่มาจะไปหาที่ถ้ำแล้ว
ใช่ถ้ารอพักหนึ่งถ้าเขายังไม่มาเราจะเดินทางไปที่ถ้ำมาไปหาเขาแล้วก็จะอัปเดตให้พี่ดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าเขาอยู่ที่ถ้ำหรือเปล่า เขาคิดว่าถ้าเราไปเขาต้อง เห็นเราแน่ทางขึ้นถ้ำนะ แต่ก็แอบกังวลนะกลัวเขาจะโดนชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งจัดการไปหรือเปล่าวะเขาจะไม่ให้ออกมาหรือเปล่าเออ
ทำร้ายอย่างเงี้ย ทำร้ายไม่ให้แบบออกไปไหนอ่ะ
เพราะเราบังคับที่จะ เฮ้ยทำไงดีวะ
อันนั้นเขาบอกว่าที่มึงที่กูดูในคลิปอะไม่เท่ากันใช่ไหม
อืม ตัดสั้นลงแล้ว
อันนี้ ไปครับเท่าเท่ากัน พระพุทธเป็นอะไรเธอสาธุสาธุ
โดนขอให้บรรลุปลอดภัยพี่ โอ้ยกังวลว่ะ โอ้ไฟติดแล้วเด็ก
ผมครับ
โอ้นี่ควันขโมงนี้ไม่ต้องกลัวยุงตายหมดทุกคน โอ้สัมผัสแรงว่ะเล็ก เฮ้ย อะไรวะ เสียงเมื่อกี้ดังปักเสียงไอเสียงแล้วก็ลมพัดแรงต่อเลยอะ อือหือไอ้ควันพวกกูนี่จะไปโผล่
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองบาลู
ใครจะเห็นตัว
ครอบครัวบาลูทุกคน
เฮ้ยทุกคนผมก็ ภาวนาทุกอย่างนะพี่ๆทุกคน เอฟ ซี ทุกคนขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ภาวนา พร้อมกันนะ ช่วยภาวนาให้ บาลูปลอดภัย ร้อนนะ บาลู ไม่ค่อยจะใช้เสียงดังๆนะกลัว ใครที่คิดไม่ดี จะได้ยินเสียงเรา บาลู อืม เล็ก เอาดีกูว่า ไม่อยากอยู่นิ่งไม่อยากอยู่รออย่างนี้แล้ววะ
เดี๋ยวไปถ้ำเขา
อยากไปแย่กูอยากไปแย่ละ ไปหาเขาที่ถ้ำเลยอะ
ต้องค่อยๆไปเตรียมอาวุธไปด้วยเราไม่รู้ว่าชนอีกชนเผ่าอ่ะจะคิดยังไงกับเรา
อืมทุกคนที่ผมก็จะเตรียมตัวไปที่ถ้ำกันนะทุกคนนะแต่ต้องเตรียมของไว้พร้อมเช่นอาวุธแล้วก็ สิ่งที่คิดว่าป้องกันตัวได้ทุกคนนะต้องพกไป เพื่อความปลอดภัยเพื่อความมั่นใจว่าเราจะไม่เป็นไรแล้วเราสามารถป้องกันตัวเองได้แล้วก็ที่สำคัญเราต้องเอา หนังกระติก มีดอาคมแล้วก็จะมี
เชือกพวกนี้
เชือกอาคมของเราที่ต้องใช้นะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปเพื่อด้วย ประทัด
ประทัดลูกบอลนะโอเคทุกคนเราสองคนขอเตรียมตัวแล้วก็เก็บของไปทำก่อนยังไงจะอัปเดตให้พี่ เอฟ ซี ทุกคนได้ดูทุกคนนะแล้วก็จะ มาเล่าให้ฟังว่าที่เราเห็นทุกอย่างกองไฟก่อไว้แล้วก็เส้นผมอ่ะ เป็นของใครยังไงเลยก็ ให้คนป่าถ้าเจอคนป่านะให้บาลัวเป็นคนเล่าให้เราฟังทุกอย่างทุกคนนะไป